นี่เพื่อน ช่วยฉันด้วย ฉันโดนยิง กำลังไปเพื่อน แข็งใจไว้นะ ยังพูดไม่ทันจบ นายก็ดาวแล้วเหรอ สวัสดีนาย นายคิดยังไงถึงเอากอซ่าวิ่งเข้าบวกกับลูกซองนะ เพราะว่ากูไม่มีตังค์ซื้อลูกซองยังไงล่ะ แต่ถึงฉันจะไม่มีปืนลูกซอง แต่ฉันก็สามารถเอากอซ่ายิงนายล้มได้ น้อยแก แกทำอะไรเพื่อนรักฉัน นี่นาย มาฆ่าฉันเถอะ ฉันไม่ให้นายตายหรอกนะ ฉันจะตั้งไอวอลกันนาย ขวาร้าย ซ้ายดี วิ่งซ้ายแล้วกัน โอ้ยเหี้ย น่าจะวิ่งขวานะ แบบนี้เดินเข้าหัว ตัวสุดท้ายอยู่ไหนวะ นั่นไงเจอแล้ว ปาระเบิดน้ำแข็งไป แล้วก็ รอ โผล่มาได้แล้ว ยิงฟรีเลยดิ อันนี้เขาเรียกว่าแผนได้หรือเปล่าวะ ช่างมันแล้วกัน ยังไงก็จะเอาลงอ่ะ <laughs> ขึ้นมาบนนี้เพื่อที่จะมาซูมคนตรงนู้น ไม่เห็นมีคนโผล่มาเลย ลองซูมหลังต้นไม้ดู ไม่เจอ เฮ้ย แต่มีคนวิ่งมาตรงนี้ก็ต้อง
First blood.
ดาวไปสิ แบบนี้เขาเรียกว่าแผนได้ไหมวะ คงมีมาแค่ตัวเดียวแล้วมั้ง เฮ้ย ตัวนี้มี เอ้า เหี้ย อย่าบอกนะว่านี่คือแผนซ้อนแผนนะ เยี่ยมเลยเพื่อนมึงมาตายแทนมึงเนี่ยนะ ยอดเยี่ยม
Double kill.
ทุกคนเห็นตัวที่วิ่งมาตรงนั้นใช่ไหมครับ ผมนี่วิ่งมารอเลย มา เอา ไอ้เหี้ยเน็ต โอ้ หมดกัน เน็ตบอกว่าเป็นไปตามแผน 200 คิว เกือบดาว ดูว่ามันจะขึ้นมาไหม มันไม่ขึ้นมาทุกคน มันไปไหน มันมาตรงนั้น ไม่ดาว มึงเป็นซอมบี้ได้ไงยิงไม่ตาย อย่างน้อยก็มีระเบิด เอาระเบิดไปกิน ชิว เอ้า เข้าโคโน่เฉย <laughs> เปิดโคโน่ชับไปไหนน้อง สัตว์กูก็นึกว่าเขาถาเงาเลียนแบบ นี่เพื่อน ช่วยกูด้วย มันจับซอง สวยเพื่อน อีกตัวหนึ่งเพื่อน เดี๋ยว ไอสัตว์ มึงยิงแต่กู เพื่อนกูมึงก็ไม่มียิงเนาะ
Triple kill.
เฮ้ย เพื่อนชุบหน่อย เพื่อน เพื่อน สวยเพื่อน ขอบคุณที่มาชุบผม ขอบคุณที่มาชุบ ไปไหนดีไอ้เหี้ย ทำไมมันเดินลำบากแบบนี้ โอ้ มึงทิ้งซองให้กูแต่ไม่ทิ้งกระสุนให้กูนะ ยอดเยี่ยมไอ้เพื่อน ไอ้เพื่อนรัก พันยาแป๊บนึงเดี๋ยวไปช่วยนะ ของครบละเฮ้ยเพื่อนดาว ตัวไหนมันกลายเป็นพุ่มหญ้าเหรอ จับซองกระโดด ตูมตูมตูมตายงงไหมทุกคนผมก็งง เน็ตปิงมั้งน่าจะเป็นเพราะเน็ตผมนั่นแหละแต่ช่างมัน
First blood.
เช็คดูหน่อยว่าฝั่งนู้นอยู่ไหนกันหมดละเฮ้ย มีคนขึ้นมาเหรอเห็นในแผนที่ไหมทุกคนมันมาละ จับสอง
Double kill.
กระโดด โต้มโต้มงงเลยดิ ตายซะ รอบนี้คงไม่โดนเหลี่ยมมันรอบที่แล้วใช่ไหม ไม่น่าจะโดนแล้วล่ะเหลือตัวเดียวอยู่ไหนวะ อยู่ไหนเพื่อน บอกเราหน่อยได้ไหม โทษทีไม่ได้เปิดไมค์ เพื่อความปลอดภัย ตั้งไอวอลแล้วค่อยลงแบบนี้ดีกว่าอยู่ไหนเพื่อน ทำไมอยู่บนนั้นล่ะ กำลังขึ้นไปเพื่อน รอแป๊บหนึ่ง นี่เพื่อนฟังเรานะอันนี้คือแผนนะเดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปจับลูกซองเปิดแล้วนายก็ตามเรานะเข้าใจไหม พร้อมไหมไป กระโดด โอ้ไม่โดนสักนัดเลยเพื่อนเอาเพื่อนมึงไปตามเฉยตายเพื่อน เพื่อน เพื่อนนายทำได้ เพื่อน นายทำได้สู้ๆ กระโดดปัด สวย
Kill.
กระโดดปัด ไม่โดนเปลี่ยนปืนปัดตุ้มตุ๊บเหี้ยมึงไปโดนใต้บอวิ่ง
Double kill.
วิ่งวิ่งวิ่งก่อน มันหายไปไหนวะ อยู่นี่ไง <laughs> ยอดเยี่ยมเน็ตอบต.ยังดีกว่านี้อีก